สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆ ทางเทคโนโลยีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Meta ครับ คือมันมีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเกิดขึ้น ที่ด้านหนึ่งเนี่ยธุรกิจของเขากำไรมหาศาลเลย แต่ในขณะเดียวกันเขาก็กลับทุ่มเงินลงทุนไปกับ AI แบบโอ้โห ชนิดที่ว่านักลงทุนยังตกใจ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเบื้องหลังการเดิมพันครั้งใหญ่นี้มันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามที่น่าจะคาใจหลาย ๆ คนเลยนะ ก็ในเมื่อผลประกอบการมันออกมาดีซะขนาดนั้น แล้วทำไมหุ้นถึงร่วงหนักได้ล่ะ นี่แหละครับคือปมปริศนาสำคัญที่วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กัน โอเค ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่มันพีคๆนะครับ เรามาปูพื้นกันก่อนดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วธุรกิจหลักของ Meta ตอนนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งขนาดไหน ซึ่งเรื่องนี้แหละครับที่จะทำให้ความย้อนแย้งมันน่าสนใจขึ้นไปอีก โอ้โห ดูตัวเลขนี้สิครับ 3,544 ล้านคน นี่คือจำนวนคนที่เข้ามาใช้แพลตฟอร์มของ Meta ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram WhatsApp ในแต่ละวันนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันโตขึ้นถึง 8%ซึ่งถือว่าเป็นอัตราการเติบโตที่เร็วที่สุดนับตั้งแต่ปี 2021 เลยนะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าเครือข่ายของเขายังเหนียวแน่นและขยายตัวได้เรื่อยๆครับ แล้วเรื่องรายได้ล่ะ เป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งไม่แพ้กันเลยครับ แม้ว่าการคาดการณ์ในไตรมาสถัดไปจะดูเหมือนโตช้าลงนิดหน่อย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การเติบโตที่ระดับ 22%สำหรับบริษัทที่ใหญ่เบอร์นี้เนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะ มันบอกเราว่าธุรกิจหลักของเขายังไปได้ดีมากๆครับ คือต้องบอกว่าเครื่องจักรทำเงินหลักของเขาเนี่ยที่เป็นธุรกิจโฆษณาเนี่ยตอนนี้เป็นทำงานได้แบบเต็มสูบจริง ๆ ครับ การแสดงผลโฆษณาก็เพิ่มขึ้น ราคาโฆษณาก็สูงขึ้นอีก แปลง่ายๆก็คือ คนลงโฆษณาเนี่ยเขาได้ผลตอบแทนที่ดี เขาก็เลยยอมจ่ายมากขึ้น และยิ่งระบบโฆษณาอัตโนมัติอย่าง Advantage Plus นี่คือทำเงินมหาศาลเลยนะครับ ทั้งหมดนี้มันยืนยันคำเดียวเลยครับว่า ธุรกิจหลักของ Meta ตอนนี้แข็งแกร่งมากจริง ๆ เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นแต่เรื่องดีๆ มาทั้งหมดแล้วเนี่ย ถึงเวลามาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง ซึ่งเป็นด้านที่ทำเอา Wall Street สะเทือนเลยทีเดียว และนี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้นักลงทุนใจหายกันหมดเลย ดูการคาดการณ์สำหรับปีหน้าสิครับ รายได้คาดว่าจะโต 18%แต่ค่าใช้จ่ายคาดว่าจะโตถึง 35%คือมันจะโตเร็วกว่ารายได้เกือบ 2 เท่า นี่คือสัญญาณเตือนตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับสำหรับนักลงทุนที่เขากังวลเรื่องกำไรในระยะสั้น ลองดูตัวเลขนี้ครับ 71,000 ล้านดอลลาร์ นี่คืองบลงทุน หรือที่เรียกกันว่า CAPEX ที่ Meta ประกาศว่าจะใช้ในปี 2025 นะครับ มหาศาลมาก ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ว่าบริษัทกำลังจะเข้าสู่โหมดการลงทุนครั้งใหญ่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ที่มันช็อกกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือมันไม่ได้จบแค่ปีเดียวไงครับ เขาบอกเลยว่าสำหรับปี 2026 เนี่ย งบลงทุนมันจะใหญ่กว่านี้อีกมาก นั่นหมายความว่านี่ไม่ใช่การลงทุนตูมเดียวจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของวัฏจักรการลงทุนที่ยาวนานและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ทำให้ตลาดตกใจ แล้ว CFO ของ Meta ก็ออกมาย้ำเลยนะครับว่าเราจะลงทุนอย่างหนักหน่วง คือเขาใช้คำนี้เลยนะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมากๆ คือคำว่า ผู้ให้บริการภายนอกครับ เพราะนั่นหมายถึงต้นทุนใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นจากการไปเช่า GPU หรือพลังประมวลผลจากบริษัทอื่น ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่แต่ก่อนไม่เคยมีในสเกลที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย โอเค เห็นตัวเลขที่น่าตกใจกันไปแล้วใช่ไหมครับ คำถามต่อมาก็คือทำไม Meta ถึงยอมทุ่มเงินมหาศาลขนาดนี้ มันต้องมีเหตุผลเบื้องหลังสิ ซึ่งมันก็มีจริง ๆ ครับ แล้วมันเป็นเรื่องของกลยุทธ์ล้วนๆเลย ก่อนจะไปต่อเรามาทำความเข้าใจคำคำนี้กันก่อนนะครับ คูเมืองทางเศรษฐกิจ หรือ economic moat พูดง่ายๆเลยมันก็เหมือนกับปราสาทที่มีคูน้ำล้อมรอบนั่นแหละครับ คือมันเป็นความได้เปรียบที่ทำให้คู่แข่งเข้ามาสู้กับเราได้ยากมากๆ ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ Meta กำลังพยายามสร้างขึ้นมาในโลกของ AI ทีนี้พอมาฟังคำพูดของมาร์คซักเกอร์เบิร์กเราจะเริ่มเห็นภาพเลยครับว่าเขาคิดใหญ่ขนาดไหน เขาบอกว่าที่ทำทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อรองรับ AI ที่ฉลาดสุดๆ หรือที่เรียกว่า Super Intelligence คือมันไม่ใช่แค่การลงทุนเพื่อทำให้โฆษณาดีขึ้นนะครับ แต่มันคือการสร้างรากฐานสำหรับอนาคตของ AI เลย เพราะฉะนั้น คูเมืองที่ Meta กำลังสร้างเนี่ย มันมีเสาหลักอยู่ 3 ต้นด้วยกันครับ 1 คือข้อมูลผู้ใช้จำนวนมหาศาลที่ไม่มีใครมีเท่า 2 คือการทุ่มเงินสร้างพลังการประมวลผลให้เป็นของตัวเองให้ได้มากที่สุด และ 3 คือการดึงดูดคนเก่งๆ ระดับหัวกะทิให้มาทำงานด้วย เพราะนำ3อย่างนี้มารวมกัน มันเลยกลายเป็นคูเมืองที่แข็งแกร่งมากๆครับ ภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันชวนให้นึกถึงสงครามคลาวด์ในยุค 2010 เลยนะครับ ตอนนั้น Amazon กับ Microsoft สู้กันดุเดือดมากในการทุ่มเงินสร้าง Data Center ใครลงทุนมากกว่าก็ได้เปรียบ แต่ตอนนี้สนามรบมันเปลี่ยนไปแล้วครับ มันกลายมาเป็นสงคราม CapEx เพื่อแย่งชิงพลังการประมวลผลสำหรับ AI และใครก็ตามที่สร้างคูเมืองนี้ได้ใหญ่ที่สุด ก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะในทศวรรษหน้าครับ พอมาถึงจุดเนี้ยเราน่าจะเริ่มเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นแล้วนะครับว่าการเดิมพันครั้งนี้ของ Meta เนี่ยมันไม่ใช่แค่การลงทุนธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนโฉมบริษัทครั้งใหญ่เลยทีเดียว คือถ้าจะให้สรุปแบบเห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ มันคือการเปลี่ยนจาก Meta ในอดีตที่เป็นบริษัทโซเชียลมีเดียมาสู่ Meta ในโฉมใหม่ ที่แก่นของมันคือแพลตฟอร์มประมวลผล AI ขนาดมหึมา โดยมีโซเชียลมีเดียเป็นแค่เปลือกนอกที่ห่อหุ้มเอาไว้เท่านั้นเอง มันคือการเปลี่ยนตัวตนของบริษัทไปเลยครับ แน่นอนครับ การเดิมพันที่ใหญ่ขนาดนี้มันก็เหมือนเหรียญ2ด้าน มีทั้งความเสี่ยงและโอกาส ในระยะสั้นสิ่งที่ต้องเจอแน่ๆคือต้นทุนที่สูงขึ้นกำไรที่ลดลง ซึ่งทำให้นักลงทุนไม่พอใจ แต่ถ้ามองไปในระยะยาว หากเขาทำสำเร็จ ผลตอบแทนมันก็มหาศาลเช่นกัน มันคือการเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐาน AI ที่สำคัญ และอาจจะสร้างการเติบโตครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ครับ และสุดท้ายมันก็กลับมาที่คำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่า การทุ่มเงินมหาศาลของ Meta ในครั้งนี้ ตกลงแล้วมันเป็นการตัดสินใจที่มองการไกลเพื่อสร้างอนาคต หรือมันเป็นแค่การเดิมพันที่เสี่ยงเกินไป เป็นการเผาเงินทิ้งกันแน่ นี่คือคำถามสำคัญที่คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ